มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ
กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารักและสุดแสนอร่อย
กล้วยยิ้มเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องกล้วยยิ้ม
แป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
ฟา ฟาเวอร์ ค่ะ
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น
นี่นี่
เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
นี่นี่นี่อ๋อ
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆ
น่ากินเด้อค่ะมีหลาย
อร่อยจนไม่อยากวาง
มีหลายรสมีหลายหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
วาฟเฟอร์
เอาอย่างนี้ไหมลูก
วาฟเฟอร์
เอาเนาะ ค่ะกำลัง
มาแล้วจ้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มาแล้วจ้า
เออ
กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารัก และสุดแสนอร่อย
ค่ะ
แป้งนุ่มๆ ไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น
อ๋อ ทำหน้าทำตา
เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
ปัดโธ่
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง
อุ๊ย น่ารักน่ารัก คุณผู้ชม กล้วยหอมกล้วยหอม
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
กล้วยหอม กล้วยหอม
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารัก และสุดแสนอร่อยแป้งนุ่มๆ
ของน้องวานิลาใช่ไหมอ่าวานิลา
จ้ะ
ไส้แน่นๆนำไปสร้างสาย
ไส้เยิ้มๆเลยนะคะ
ค่ะ
สัมพันธ์เธอกับฉัน ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรส
ไส้ไหลเลยไส้แตก
เขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล
อืม
ส่วนภายในไส้แน่นๆ อร่อยจนไม่อยากวาง ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
ค่ะ
ของน้องช็อกโกแลตใช่ไหมลูก
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสน
โอ
โอ้
น่ารัก
้
และสุดแสนอร่อย
ไม่ต้องตัดเนาะไอ้นี่มันเนาะไม่ต้องตัดไม่ต้องแต่งเนาะ
แป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารัก
เดี๋ยวใส่ถุงให้นะคะ
อืม
เท่านั้น เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วยภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล
น่ารักเด้น่ารักค่ะน่ารักน่ารัก
ส่วนภายในไส้แน่นๆ อร่อยจนไม่อยากวาง
คุณน่ะ
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
ของป้าเอาสตรอเบอรี่
จ้า
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารัก และสุดแสนอร่อย
ไม่เห็นมาทำคลิปนานเลย
แป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
เออเอ้าทำไมแม่ค้ารู้ว่าไม่เห็นมานานแสดงว่า
อ้าวหนู
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่
หนูขายทอดมันกุ้งไง
อ๋อเหรอเออแฟนเขาก็บอกมัน
เพียงแต่น่ารักเท่านั้นเขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
มานี่นะ เนี่ยอยู่ตรงนี้ตรงนี้เออ
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆ
ป้าก็คิดว่า
อร่อยจนไม่อยากวาง
นี่เอา เอาถุงนั่นออกให้ป้า
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
ให้ป้าได้กินหน่อยสิ เออ เขาบอกเขานั่น อ้าว นี่พี่น้อง
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า
กล้วยยิ้มเด้อกล้วยยิ
กล้วยยิ้มว้อฟเฟิลที่แสนน่ารัก
มพ่อแม่พี่น้อ ง
และสุดแสนอร่อย
กล้วยยิ้ม
แป้งนุ่มไส้แน่นๆ
อร่อยค่ ตอนนี้ได้เลยมี
โทษจ้ะ
สร้างสายสัมพันธ์เธอ
ช็อกโกแลตนะคะแม่
แม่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 ค้าจ๋า
กับฉัน สุขของการได้ลองลิ้มชิม
เอาถุงออกให้ป้าหน่อย ป้าจะ
เขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น
ถ่ายให้มันสวยๆ เออถุงไว้ถุงไว้
หน้าม้าและรอยยิ้มอี
เ
นี้เออ
กด้วย ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล
ออ
มันจะ
ส่วน
เยอะบาท
นี่เด
ภายในไส้
จ้ะยี่สิบ
้อ
แน่นๆ
ค่ะแม่
แม่ค้า
อร่อยจนไม่อยากวาง
ตอนนี้มีช็อกโกแลตค่ะที่ว่าต้องทา
กล้วยยิ้มค่ะ
ต้องจัดแล้วกล้วย
กล้วยยิ
ช็อกโกแลตแล้วไหม้ลูก
ม
ยิ้มวอฟ
ช็อกโกแลตหรือ
เอาไหมลูก
เฟิล
กล้วย
มันมันใช่มันมันเป็นกล้วยจริงค่ะ
อุ้ย
แต่ว่ามันจะสอดไส้ช็อกโกแลต
เด้ อ๋อ
เออ
เออเอานั้นก็ได้
มาแล้วจ้า
น่า
ค่ะ
มาแล้ว
น่า
กี่บาท
จ้า
กินน่ารักละมึง
คะ ฮะ
กล้วยยิ้มวอฟเฟิล
ยี่สิบ
เอาค่ะ
ที่แสนน่ารัก
แป๊บนึงค่ะ
และสุดแสนอร่อยแป้ง
เพี่ย น่ากินน่า
เพราะว่า
นุ่มๆ
รัก
มันเป็น
ไส้
พร้อมเด้
แป้งกล้วยค่ะ
แน่นๆนำไปสร้างสาย
อ
แป้งกล้วยแต่ว่าใส่สอดไส้เฉย
สัมพันธ์เธอกับฉัน
อืมอืมอืมอุ้ยน่ากินน่ารักพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวป้าลองซิมมันก่อน
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วยภายนอกของเขา
ห่อนได้แม่มันสิลวกปาก
อืม
อ้วนและนุ่มนวล
เจ้าเด้
ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยาก
อืม
เอาอีกอันนึงก็ได้จ้ะ
วาง
อันนึงมันเบิดแล้ว
ต้องจัด
อืม
แม่ค่ะแม่
แล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
มันต้องหาหนูเฮ็ดเฮ็ดใหม่ไหมได้บ่ ทำใหม่ไหมเดี๋ยวหนูทำให้แป๊บนึง
แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องแซ่บแซ่บแซ่บอืม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
เอาไส้
อืม
กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารัก
อะไรลูกเลือกเลย
น่ารักค่ะ
และสุดแสนอร่อยแป้ง
กล้วยไว้สันเนี่ย
เอาเอา
นุ่มๆ
กล้วย
รสกล้วยเลย
ไส้
ยิ้มเด้อกล้วย
ค่ะ
แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
ยิ้มกล้วยยิ้ม จ้ามากินกล้วยยิ้มค่ะพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้นเขายังมี
อืม
มันร้อน
ผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วยภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล
มันร้อนนะแม่
ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง
หนูหนูเป็นห่วงปากแม่นะมันสิฟ้อง
อืม
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
กัดเทหน่อย
สั่งเพิ่มได้เลยนะคะ แม่เดี๋ยวหนูทำไส้ลงไส้
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารักและสุดแสนอร่อยแป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
สั่งแล้วลูกหนูสั่งเองเลยค่ะ นั่นคือช็อกโกแลตค่ะ สั่งเพิ่มได้เลยค่ะเดี๋ยวทำให้ไก่ทอดจ้า
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้นเขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
ไม่ต้องกลัวอร่อยแป้งเราตีเองไม่แข็งค่ะ
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง
เอาไว้พรุ่งนี้ก็ไม่แข็งกินกับกาแฟก็ได้ไก่ทอด
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
แม่ค่ะเอาท้องออกให้นะ ค่ะ
หนูหนูใส่
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารักและสุดแสนอร่อยแป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
กินกับอิ่มอ่างปังหมดละแม่
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้นเขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
ของน้องเอาไส้กล้วยเลยนะลูก
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
อ๋อวันนี้ชีสมาไม่ทันค่ะแม่ชีสหมดแล้ว
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
แต่มีค่ะทุกวันมี
กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารักและสุดแสนอร่อยแป้งนุ่มๆไส้แน่นๆนำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
เท่าไหร่คะยี่สิบค่ะ
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรสเขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้นเขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย
ไก่ทอด
ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง
ขอบคุณค่ะ
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
ไส้เยิ้มๆเลยค่ะ
มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า กล้วยยิ้มวอฟเฟิลที่แสนน่ารัก และสุดแสนอร่อยแป้งนุ่มๆไส้
ยายจะกินหมดตรงนี้เลยนะเนี่ย
อืม
แน่นๆ นำไปสร้างสายสัมพันธ์เธอกับฉัน
ใช่พี่ไปพร้อม
ความสุขของการได้ลองลิ้มชิมรส
ค่ะ
เขาไม่เพียงแต่น่ารักเท่านั้น
เอ่อกล้วยยิ้มค่ะกล้วยยิ้มนี่เพิ่นก็มีใส่นั่นใส่นี่ใส่ลงไปเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องมึงเอามึงเอา
เขายังมีผมหน้าม้าและรอยยิ้มอีกด้วย ภายนอกของเขาอ้วนและนุ่มนวล ส่วนภายในไส้
เออ
น่ะป้ายมีหลายไส้ดูป้ายเลย
แน่นๆอร่อยจนไม่อยากวาง
มีหลายใส่ค่ะ
ต้องจัดแล้วกล้วยยิ้มวอฟเฟิล
แฮมชีสอะไรก็มีค่ะ
ค่ะคลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ